สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมพับกบแห่มุกเดิม PUBG วันนี้เราจะมากินไก่ ทำไมล่ะ เพราะว่า <laughs> มันเป็น ไอ ดี ใหม่ไงล่ะ มันน่าจะง่ายกว่า ไอ ดี เดิมปะ อย่าถามครับว่า ไอ ดี เดิมไปไหน นั้นดูนี่ โดนแบน โถ่เอ้ย งั้นก็ต้องมาเล่น ไอ ดี ใหม่รอก่อนแล้วกัน รอให้เขาตรวจสอบเสร็จก่อนแล้วเราก็จะได้คืนน่ะ เราได้เพื่อมาใส่โคแล้วเพื่อเราก็เป็นโคงกีหมูเลยนี่ ฮะ เห็นไหม <laughs> เพื่อเราเป็นโคงกีโมเลย งั้นเราก็ต้องพูดจีนนี่ฮาวนี่ฮาวใช่ไหม ผมว่าผมตั้งไมค์ไว้ให้มันเปิดออโต้นี่ ตกลงว่าไมค์มันเปิดไม่เปิดวะ ช่างมันเหอะไปเหอะ โอเค อาซงบุกไปแล้วอาซึงก็บุกไปนำกัน เสียงจะหมดก่อนบ่นี่ เดี๋ยวอ้วไปเติมแล้วกันเนาะอาซง หรือบุกเข้าไปเลยอาซงอาซิง อาซงเต็งอ่ะ บุกเข้าไปเลย ว่าเอารถเดี๋ยวว่าไปเทมให้ ว่าจะเทมให้เองเนาะอาซง อุ้ยอู้ อุ้ยเอามันแตกแล้วเอา อย่าบอกนะว่าอาซงลือยิงหมดเลยอ่ะ อัวมาแล้วอัวมาแล้วรออัวนิดนึงใกล้ถึงแล้ว ว่าจะเป็นพระเอกอีก เอาเบิดแล้วจริงๆเลย เอ้าเบิดแล้ววะ เอ้าเวอร์เชดอาซงลือเวอร์เกินไปแล้วนี่ โอ้ยเจ็บคอก่อนพอดีแหละ แล้วลือก็ขับรถดีๆด้วยละอาซงติงอ่ะ ตกตกลงว่าใครแม่งซื้ออาซงแล้วนี่ ควาย <laughs> อ้วกก็ลืมแล้วนี่ เอ๊ะคนจีนมันพูดนี่ปะวะ ขับดีๆด้วยละอาซง กูเรียกแม่งทุกคนอาซงอะ เขายิงปืนอยู่ทางขวานะมึง อาซงมึงขับดีๆก่อนซงเดี๋ยวมึงตายหมดเลยสิอาซง เชี่ย เขายิงกันอยู่ทางขวานะ เฮ้ยเฮียซงเอ้ยโอ้โอ้ ซงเอ้ยสิตายเลยดิซง อ๋อ sorry bro เฮ้ย อาทรงรถเลย ว่าเปิดแล้วเปิดแล้วเอาเลย สิงคโปร์ if me if me if you know ทอมยทอทอเขียว โอ้ปืนหยิบเป็นหมาเจ็บก็ผม โหแม่งมัน feel นี้มัน feel เทพจริงๆว่ะคุณผู้ชม ถ้ามีสี่คนนะแล้วเป็นคนไทยด้วยกันแล้วโอ้โหอย่างมันอะ แต่โทษทีเลยเราไม่มีเพื่อนนะอ่าอ่า เอ๊ะตกลงว่าไมค์กูเปิดว่า อาส่งเขาน่าจะปิดไมค์ผมแล้วมั้งปะเนี้ย เพราะผมตั้งไว้เปิดเปิดไมค์ไว้ตลอดแหละ อาส่งแน่ มันแปลกๆแน่ว่าเอ้ยหรืออะใครว่าเอ้ยหรือแล้ววะ ว่าว่าบ้านหลังนี้มันแปลกๆเลยมึงมากอะไรเนี่ยรถไอ้รถผ่านมันผ่านเยอะเกินไปแล้ว
一号左，你那个二楼房区有人。
อ๋ออ๋ออ๋อ เออ เอ๊ะ อาทรงบ้านหลังนี้มีโคนี่ ศัตรูอยู่ตรงนี้ เอ๊ะอยู่บนหัวอ้วนนี่นี่ ว่าเริ่มเจ็บคอแล้วล่ะ โอ้ย เงียบ อัวได้ยินเสียงแล้วมันเงียบไปแล้วอาซง มีระเบิดอีกไหม เดี๋ยวว่าหาระเบิดก่อน เอ้ย
我觉得应该有个厕所，应该有个厕所里。
โอ้ย หรืออย่าพูดดีว่าตกใจเบิร์ดอ่ะ ไม่มีอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ อาโซเจ อาสกอเนี่ยเฮ้ย อาโซโอ้ย โอ้ very nice nice โอ้ย
妈喷子，操他妈！
เสียงอะไรวะ
来人了，来人了，来人了！
โอ้ยไอ้เฮียทรงติงเอ้ยปาระเบิดไปดูฮี เกือบแล้วเกือบหลุดแล้วไม่ดูอะไรเลย เกือบแล้วนะ โอ้ my god ซิกเรต รถมันผ่านเยอะไปแล้วนะอัววานะ อาทรง เยอะแยะไปหมดมองก็ไม่เห็น มันมีคนมาชิดบาลังนี้แล้วอ่ะอาทรงเต็งอ่ะ หรือโอ้ยกูมาอีกแล้ว โหย เกินนะ ทรงเต็งอ่ะ เวอร์จอด เจ็บคอแล้ว มีคนชุบชีวิตกันแล้วนะอาทรงติงเนาะ เอาอาทรงอาอาติงอาอามึงคือใครเนี่ย <laughs> อา พวกมึงก็รู้กูก็มาบอกแล้วไม่ใช่หรือว่ามันอยู่ตรงนั้น พวกมึงข้ามไปทำไมอ่ะฮึ อาทรงอ่ะ อุ้ย แย่อาทรงอ่ะ ลืมแม่งโดนยิงมัน
你他妈干啥呢？后面加个炮！
อุ้ย อ๋อ ว่าไม่เข้าใจอ่ะ ก็ลืมข้ามถนนยังไงก็รู้อยู่ว่ามันมี แต่มึงก็วิ่งข้ามแบบงานด้านนะเขาก็ยิงหัวมึงดีเข้าใจไหมอะโซอะ อะ อะติ้ง <laughs> มึงชื่ออะไรนะ อ๋อหรือบอกหรือหรือบอกให้อ้วไปชุบชีวิตลือกันแน่เนาะ โอเค เดี๋ยวอ้วไปชุบชีวิตลือก่อน โอ้ยเจ็บคอแล้วล่ะ นี่ ผมว่าเขาปิดไมค์ผมแล้วล่ะ <laughs> พูดมากันเนี่ย ดีไม่ดีแม่งด่ากูด้วยไอ้เหี้ย มึงพูดเหี้ยเรื่องหนาวะ อ้าวขับไปอาทรงติงขับไป ไม่มีคนเคลียร์เคลียร์ ไม่เห็นเลยไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่หมอก <laughs> ฮะ หรือเห็นด้วยเลย โอ้ยดีเป็นเท่ โอเคโอเค มูบมูบมูบ ไหนวะ <coughs> เอ๊ะ อ่าอ้วเจอแล้วอ้วเจอศัตรูแล้ว Let's go
别慌，别慌，别慌，先稳住，先打药，打药，打药。
อ๋ออ๋อตายมันตายแน่มันตายแน่มันตายแน่อาส่งมันตายแน่ น้องหนึ่งสอง ใครยิงกูนี่ เอ้ยภาษาจีน ข้างหลังมีนะทรง ทรงดูดีๆด้วยได้ เฮ้ยทรงไอ้ขี้ไอ้ทรงทรงทรงเอ้ย ทรงอ่ะทรง <laughs> ยิง เอ้ยสเปรย์มั่วๆอ่ะทรงแมงยิงแมงจังใจอ่ะมันมานอกได้ไงอ่ะ อาทรงมึงมานอกได้ไงวะ เมียงเมตร เออนอกแล้วทรง วะวะ วะดูหลังเองนะหรือไปมูข้างหน้าเลยไป ผมว่ามันปิดไมค์ผมแล้วแหละ ตรงว่าเกมเฮียนี่มันเปิดใหม่ตรงไหนกันแน่นะ
后面有人吗？后面有人吗？ N T 说话，N T 说话。
อ๋อไหนวะอาซงมัน
去上坡，要不去上坡吧。
โอ้ไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวอัวปิดมุมเองเดี๋ยวอัวปิดวงเองวงเองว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 งคุณ
前面有人，前面有人。
โอ้ยโอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยบ้าเอ้ยห่วยแตกปืนเคาะฉันอ้าวน็อกน่าจะน็อกโซนแล้วอาซงอาซงอาเซียมันน็อกโซนมาแล้วล่ะ
他封烟要进来。
อีกคนนึงอยู่ไหนไม่รู้อ่ะอยู่ใส่บูเอ้ยเอ๊ะเสียงมาจากตรงนี้นี่ที่ไหนอ่ะเอ๊ะมันมีแค่กกไม้นะมันน่าจะอยู่ต้นไม้นะอาซงว่าเขาถอยก่อนละกังไม่มีเออมันเราต้องเคลียร์หลังก่อนนะอาซงเดี๋ยวอัวมาร์คให้ใหม่นะตรงนั้นน่ะว่าจะฉีกมุมเองหรือฉีกทางนั้นนะ <laughs> มันบอกกันรู้เรื่องสวยอาซงมันไปมองลือหมดเลยอ่ะ Thank you my friend ต่อไปก็เลือด
应该就那边三零五那边房区，房区那剩剩下那四个，
อ๋ออ๋อเชียเชียเชีย
剩下剩那四个了。
ว่าเชียร์ลืออยู่แล้วนะโอเคเฮ้ยนั่นแน่นอนทำอะไรครับวารุอาซงว่าได้คิวแล้วเป็นเก้าคิวแล้วนะอาซงเอ่อเหลือสามสามเนาะอาซงว่าคิดว่าเสียวหัวแตกดิว่าจับขาเลยนะปูสโมกแหมวงเราอาซงวงเรานี่อ่าเดี๋ยวว่าฉีกว่าจะฉีกไปเองว่าจะไม่ให้พวกมันเข้าวงหรือคำไว้นะคำไว้นะว่าจะชิดบ้านก่อน อุ้ยเหี้ย อ้าว yeah แชมป์จริงด้วยวะ <laughs> อาซง เราได้แชมป์แล้วนี่ ฮ่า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 